สวัสดีครับเพื่อนๆครับสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่างด้วงผ่านช่องทาง YouTube นะครับเลี่ยมกรอบพระ by ด้วง มหาลาภนะครับวันนี้ช่างด้วงจะพาเพื่อนๆไปดูวิธีการทำงานของช่างด้วงนะครับวิธีการออกแบบ งานประจำวันของช่างด้วงนะครับว่ามีวิธีการทำงานแบบไหนเผื่อเพื่อนๆจะเกิดไอเดียอะไรบางอย่างขึ้นนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนๆมือใหม่มือสมัครเล่นนะครับ นำไปปรับใช้นำไปทำตามกันนะครับ มีวิธีการทำอย่างไรนะครับในประจำวันของช่างด้วงก็ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คลิปของช่างด้วงด้วยนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เรามาดูกันนะครับเพื่อนๆครับ วิธีการ ทำงานของช่างด้วงประจำวันนะครับเป็นแบบไหน เรามาเริ่มกันเลยเมื่อเราสแกนเสร็จแล้วนะครับให้เพื่อนๆนำไฟล์ที่สแกนนะครับเป็นไฟล์ PDF นะครับแบบนี้นะครับ เอาเข้ามานะครับ ก็เพื่อนๆที่เคยทำแล้วก็จะ ทราบกันดีนะครับขั้นตอนนี้หลังจากที่เราสแกนได้แล้วนะครับก็นำไฟล์เข้าตัวโปรแกรมเขียนแบบนะครับ นี่ครับ เสร็จแล้วก็ ตัดนะครับเพื่อนๆครับตัดให้เป็น รูปนะครับ นี่นะครับ กดชิปค้างไว้นะครับแล้วก็คลิกพื้นที่ว่างของภาพนะครับแล้วก็ คลิกอันที่3นะครับ1 2 3นี่นะครับ intersect นะครับ มันก็จะเป็นการแยกรูปตามขนาดสี่เหลี่ยมสีเหลืองๆนี่นะครับที่เรา กำหนดไว้นะครับ นี่นะฮะ มันก็จะแยกเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้เดี๋ยวจะเอาของค่อนข้างที่จะเป็นรูปแบบที่ไม่ค่อยเหมือนใครหน่อยนะครับก็เริ่มต้นด้วย รูปแบบของฤาษีเดินดงฤาษีเดินไพรนะครับแล้วแต่จะเรียกนะครับ ขยับให้มันได้ center นะครับกะเอาไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆครับ วิธีการเขียนแบบนะครับช่างด้วงจะไม่เขียนแบบล็อก ทุกมุมทุกส่วนเว้าส่วนโค้งของเขานะครับช่างด้วงก็จะล็อกเฉพาะที่จำเป็นนะครับดูแล้ว
ครับผม
ดูพอใช้ได้นะครับก็จะไม่ ล็อกทุกจุดนะครับ เรามาเริ่มวาดกันเลยนะครับเมื่อเราได้ center แล้วนะครับก็กะเอานะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับช่างด้วงก็จะกะแบบนี้นะครับ
ลูกพี่ของ
แบบนี้นะครับ
สุรโชควิเศษนะฮะ คือพวกมือปราบเนี่ย
ช่างด้วงบอกแล้วนะครับ ว่าช่างด้วงจะไม่ทำทุกส่วนเว้าส่วนโค้งนะครับ
นะแต่ผมไม่ได้รู้
บางส่วนช่างด้วงก็จะเลยไปนะครับเพื่อนๆครับ
ว่ามือปราบ
เพราะว่า
กลับมา
บางทีมันก็
ท่านอัศวิน
ไม่จำเป็นสักเท่าไหร่นะครับ
หลายคอมเมนต์ว่าแหมท่านอัศวินเวลาจะไปจับคนร้ายมาดูฮะ เฮ้ยอันนี้เป็นศาสตร์ลึกลับ ซึ่งท่าน อัศวิน
double click นะครับ เพื่อต่อจุดต่อ node นะครับ เพื่อนๆครับ
ไปเป็นหมู่พวก
ไปกันเร็วๆนะครับ นี่เป็นวิธีการทำงานช่างด้วง
ท่านอัศวิน
แบบประจำวันนะครับ
คงสิงห์
ก็จะมีขั้นตอนการทำงานประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ
คงยกตักเป็นตักกันมากินนะครับมา
double click ไปเรื่อยๆตามจุดที่เรา
เขาจะมี
ต้องการนะครับ
ดูดวงดูฤกษ์แต่ที่ผมให้ของลับผมไม่ได้ด่า
แล้วเราค่อยมาปรับเส้นที่หลังนะครับ แล้วก็มาจาก center ใหม่นะครับ
ท่านฉลองก็เป็นผู้จัดการกับผมให้ไปถวายให้
นี่นะครับ double click
บางท่าน พูดลอยๆว่าโอ้ยไม่เอาแล้วลุยอย่างเงี้ยนะและโดยท่านนั่งต่อหน้าผมก็บอกพี่ผมไม่ได้ด่า
นะครับ ตรงนี้ผมก็จะปล่อยว่างไปเลยนะครับ เพราะว่า
วิ่งแม่งเลย
ถ้าล็อกแกนจริงๆอ่ะมันจะไม่ค่อยได้ใช้ประโยชน์เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้มันเบี้ยวซะมากกว่านะครับ โอเค เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆคลิกที่เส้นนะครับ เพื่อนๆครับ ให้คลิกที่ตัว Shape Tool นะครับ แล้วก็ครอบนะครับ แล้วก็ทำให้มัน กดถ้า ตัวกดตัวนี้นะครับ convert to curve กับตัว cut to node นะครับ มันเป็นสีจางๆแล้วก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆไม่ต้องไปกดอีกนะครับ ถ้ามันเป็นสีดำๆแบบนี้ให้กดนะครับ ให้มันเป็นสีจาง นะครับ เพื่อจะทำให้มันเป็นโหมดที่สามารถปรับเส้นได้นะครับเนี่ยนะครับ ปรับเส้นแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับเส้นตามรูปทรงไปเลยนะครับ
ว่าไม่เจอ
นี่นะครับ
ท่านผู้กำกับไปกี่กอบ ไม่เอ่ยชื่อมันก็รุ่นน้อง มือมันเป็นหนอกเลยเป็นเซียน ปึ๊กเลยในหมู่ตำรวจด้วยกัน ผมก็รุ่นน้องสนิทกันก็ไปว่ามันบอกมึงท่านบอกอย่างนี้เลยนะไปเอาปืนไปที่ปกมาบรรจุเข้าตรงหน้าสองนัด
ปรับไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆครับ ปรับไปตามรูปทรงของพระนะครับ
เป็นแม่ของท่านสจ
นี่นะครับ
ที่เราฟัง ที่
อันนี้เป็นตัวล็อกแกนช่างด้วงจะวาดเป็นตัวแบบ ไซส์เท่าองค์จริงก่อนนะครับ แล้วก็ทำการหดเข้านะครับ inside เข้านะครับ เพื่อทำให้มันเป็นตัวล็อกแกนนะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ ตัวเส้นแรกนะครับ
คนสิ้นชีวิตไปก็จะมีเจ้า
first line นะครับ ที่เราทำการวาดให้เท่ากับตัวชิ้นงานจริงนะครับ แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วนะครับ ช่างด้วงก็จะทำการ inside เข้ามานะครับ ประมาณ 0.4 นะครับ ถ้าเป็นงานโลหะเนี่ยนะครับ ก็ประมาณ 0.4 0.45 นะฮะ ถ้าเป็นงานพวกพระผงก็จะประมาณ 0.35 หรือว่า 0.4 นะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับ เพื่อไม่ให้เป็นการรัดแน่นจนเกินไป โอเค นี่นะครับ เมื่อ inside เข้ามาเนี่ยนะครับ เห็นไหมฮะ เส้นความห่างมันก็จะประมาณ 0.4 นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสี อันนี้เป็นขั้นตอนการทำงานปกติของช่างด้วงนะครับ เปลี่ยนสีเป็นสีฟ้านะครับ ให้รู้ว่าไอ้เส้นสีฟ้าเนี่ยเป็นเส้นล็อกแกนนะครับเพื่อนๆครับ ก็ขั้นตอนต่อมานะครับ ช่างด้วงก็จะเอาไซส์นะครับ 0.5 นะครับ ให้มีความห่างจากชิ้นงานจริงนะครับ ประมาณ 0.5 นะครับ เพื่อให้เกิดแกลบนะครับ เพื่อให้มองมาแล้วนะครับ จะเห็นภาพโดยรวมนะครับของชิ้นงานนะครับ แล้วก็เส้นหยักๆบางเส้นนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเอาไว้นะครับ ให้ทำการตกแต่งนะครับ เอาออกไปเลยนะครับ แบบนี้นะฮะ บางเส้นก็ไม่จำเป็นนะครับ เอาออกไปเลยนะครับ แล้วก็เรามาปรับใหม่นะครับ เพื่อให้มันเป็นบล็อกนะครับ ตัวนี้จะเป็นเส้นบล็อกตัวผู้นะครับ เป็นตัวที่อยู่ข้างในนะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ เวลาเราแต่งตะไบมันจะแต่งไม่ได้นะครับ เพื่อนๆครับ ให้ทำการ เอาออกนะครับ แล้วก็ทำให้มันเป็นทรงที่สามารถแต่งตะไบได้ง่าย ๆนะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้ก็ยังพอได้อยู่นะครับ แบบหยักแบบนี้ก็ยังพอได้นะครับ เพื่อนๆครับ นี่นะครับ
ไอ้คนนี้นะไอ้นายกเนี่ย เป็นเพื่อนกับไอ้จอร์จกองปราบ ผมก็เลยไปคนเดียวเนี่ยผมก็ขี่ม้าบะเพราะผมเป็นผู้รับเหมามีแมคโครมีแทรกเตอร์ แล้วผมก็ไปพบเขาก็บอกสวัสดีครับท่านนายกครับผม
นี่นะครับ
มาพบท่าน
ก็จะไม่เอาออกจนให้มัน ทำให้ทรงเดิมเสียหายนะครับ ทรงเดิม
ให้ลูกน้องนะ ให้ตำรวจ
ไม่เหลือเข้าโครงเดิมนะครับ ก็เอาแค่พอประมาณให้เราทำงานได้สะดวกนะครับ ทำงานได้สะดวกในที่นี้ก็คือการแต่งตะไบทีหลังเนี่ยนะครับ เพราะว่าเป็นงานของช่างด้วง ช่างด้วงจะแต่งตะไบ ทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อ ให้เกิดความสวยงามนะครับ เพื่อให้เกิด ชิ้นงานที่มันมีความ smooth นะครับ ก็จะไม่ตัดแล้วก็ส่งลูกค้าเลยนะครับ โอเค เมื่อเราปรับเส้นได้แล้วนะครับ ช่างด้วงก็จะเอาไซส์ไป 0.9 นะครับ เป็นเส้นเก็บของ ตัวผู้กับตัวเมียนะครับ บล็อกตัวผู้ตัวเมีย แล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงนะครับ เพื่อนๆครับ ไอ้เส้นสีแดงช่างด้วงก็จะ ให้เข้าใจว่ามันเป็นเส้นบล็อกตัวผู้กับตัวเมียนะครับ แบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ สรุปนะครับ ก็วิธีการล็อกแกนก็คือเส้นสีฟ้านะครับ แล้วก็เส้นสีแดงก็จะเป็นเส้นบล็อกตัวผู้ตัวเมียนะครับ แล้วก็เส้นต่อมานะครับจะเป็นเส้นตัดนอกนะครับ ช่างด้วงก็จะเอาไซส์มา 2.7 นะครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับ เอาไซส์มา 2.7 นะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับ พวกนี้มันก็จะ เนี่ย เมื่อเวลาเราแต่งเนี่ยนะครับ เส้นหยักพวกนี้มันจะเล็กมากนะครับ มันจะทำให้แต่งไม่ได้ แล้วก็สามารถเอาออกได้นะครับ ให้เหลือ curve เดียวโค้งเดียวเนี่ยนะครับ เพื่อทำการแต่งตะไบได้ง่ายขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ เห็นไหมฮะ เราสามารถปรับแต่งได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทิ้งนะครับ ทิ้งรอยหยักไว้ทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ เราทำแบบนี้เพื่อให้เราทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับเพื่อนๆครับ เวลาแต่งตะไบก็จะง่ายขึ้น แต่ไม่ได้ทำให้ทรงเดิมเสียหายนะครับ
ไม่ใช่มันไม่ได้พูด แต่อาจจะมีลูกน้องไว้พูดว่ามาขู่ พ่อเฉียบพ่อเฉียบนี่ท่านก็เป็นคนอุบลก็เคารพนับถือท่านนะ ไอ้หัวมันเป็นพ่อกำนันเปียกยังรองกำนันเปียกแต่กำนันเปียกจะมีบารมีต้องมีพ่อเฉียบบ้าง
จุดโหนด บางจุดก็เอาออกได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องเอาไว้เนี่ยนะ
กำนัน ศักดิ์ กำนันเฉียบ
ฮะโอเคทรงก็ประมาณนี้นะครับ
แล้วก็ภาคตะวันออกภาคตะวันออก
แล้วก็ช่างด้วงจะขยับหัวขึ้นไปนิดหน่อยนะครับ10เคาะนะฮะ
แล้วมีกำนันท่านกำนัน
3 4 5 6 7 8 9 10 นะครับประมาณนี้ครับ
ด้วย แล้วก็มีเจ้าของมันเป็นคนกลางเพชรบุรี ไอ้ก็เชิญผมกินข้าวที่บ้านเลยจากที่ว่า
สรุปนะครับ center ของเขานะครับ มันจะไม่ตรงนะครับเห็นไหม center ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ทำไมเราจะ ทำอย่างไรเราจะวางจุดนะครับ ให้ตรงเส้น นะครับ เราก็สร้าง node ขึ้นมาใหม่นะครับ ให้ตรงเส้นนะครับ นี่นะครับ double click ไปเพื่อทำให้เกิด node ใหม่แล้วก็ ทำ
เขาก็มีคนร้าย
คลิก ตรงนี้นะครับเมื่อกี้
มันไปชวนกับไอ้เดชา
นี่นะฮะ ดูนะครับ
ไอ้เดชาประกอบผลเขาก็โทรหาไอ้เดบอกนายมาจันทบุรีผมไม่เคยเจอ
โอเคนะครับ มันก็จะเป็นจุดที่เราสามารถเล็ง center ได้แล้วนะครับ
ไอ้เดมึงมาจาก แต่ว่า ไอ้เดชาเขาขึ้น
center ในที่นี้ก็คือ center ตรงเส้นตรงหัวตรงนี้นะครับ
พันตำรวจโทอะไรตายแถวอ่างทองอะไรไม่ใช่เขตรับผิดชอบ
ต่อมานะครับ ครอบนะครับ ครอบเฉพาะเส้นนะครับ
เขาก็โทรหาไอ้
แล้วก็ลากมานะครับ
เดชานี่ความคิดถูกเรื่องจริงนะ
ลากมากด control ด้วยนะครับแล้วก็
ผมพูดผมไม่มีเรื่องโกหก
คลิกซ้ายที่นิ้วชี้นะครับลากมามันก็จะมาตรงๆแบบนี้นะครับ
แต่ว่า ไอ้เด
ถ้าเราไม่กด control นะครับถ้าเราไม่กด control มันจะขึ้นอย่างนี้ได้นะครับ
มึงมาเจอพวกกูหน่อยใจร้อน
แต่ถ้าเรากด control เมื่อไหร่ขึ้นบนล่างไม่ได้ มันจะมาแนวเดียวเนี่ยนะครับ
ผมไม่ได้รับผิดชอบ
แนวตรงนะครับ
สองเนี่ย
เสร็จแล้วนะครับ ไม่คลิกขวาที่นิ้วกลางนะครับ1ครั้งนะครับ แล้วก็ปล่อยทุกอย่างนะครับ
เป็น
เสร็จแล้วนะครับ
อะไรกันไม่ได้
เรามาจับ center นะครับ ที่เราวางไว้เมื่อกี้นี้นะครับ จุดนี้นะครับ
ก็อย่ามาเลย
ขยับนะครับ นี่นะครับ
ไอ้ยอด
ก็จะได้ center มาแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ
อะไรกันเนี่ยนะไอ้ยอด
โอเค ขั้นตอนต่อมาใส่ห่วงนะครับ ใส่ห่วง นี่นะครับ ลากห่วงที่เรามีอยู่แล้วมาเลยนะครับ พอดีโจทย์ของช่างด้วงลูกค้าอยากได้ห่วงเล็กหน่อยนะครับ ก็จะปรับขนาดจาก 11 ก็จะเป็น 10 นะครับ แล้วก็ตะไบตกแต่งให้มันเล็กลงไปอีกนะครับ
ตำรวจตรีอนุวัฒน์
เพราะว่าลูกค้าบอกว่าห่วงของเขาที่มีมันเล็กนะครับ เอามาวางนะครับ เป็นจุดตัดเสร็จแล้วนะครับ เพื่อนๆครับ ให้ทำการเคาะขึ้นข้างบนนะครับ ประมาณ 14 15 เคาะนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วทำไงต่อนะครับเพื่อนๆครับขั้นตอนต่อมาให้จับเส้นนะครับตรงนี้ช่างด้วงจะเรียกว่าเส้นตัดนอกนะครับ ให้คลิกที่เส้นตัดนอก1ครั้งนะครับแล้วกดชิปค้างไว้นะครับคลิกที่ห่วงหูห่วงเส้นนอกนะครับ1ครั้งนะครับ แล้วก็ทำการเวลเนี่ยนะครับเวลนะครับ นี่เป็นการเชื่อมต่อนะครับเวลตัวนี้ย่อมาจาก welding นะครับก็คือการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็ ทำการ Copy มาเรื่อยๆอีก2ชุดด้วยกันนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วให้จับให้มันอยู่ตรงเส้น center ซะนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้จะเป็น ตัวชุดที่เราใช้ ตัดทรงนะครับ เราก็จะลบเส้นตัวผู้ออกนะครับบล็อกตัวผู้ล็อกแกนออกนะครับก็จะเหลือเส้นแบบนี้นะครับ ก็จะเหลือเส้นตัวเป็นบล็อกตัวเมียนะครับ ส่วนตัวนี้เราจะขยายนะครับ เราจะเอาไซส์ออกมาเพื่อเป็นตัวล็อกแกนนะครับ เอาไซส์ออกมาให้ มีความห่างจากไอตัวเส้นตัดเป็นทรงเนี่ยนะครับอีกประมาณ 4.5 นะครับ เอาไซส์ออกมานะครับ 4.5 นะครับ ประมาณ 4.5 มิลนะครับเสร็จแล้วนะครับให้ทำการสร้างจุดเล็งนะครับสร้างจุดเล็งนะครับแล้วก็ mark หน้าหลังนะครับเพื่อนๆครับ จุดเล็งข้างบนเสร็จแล้วทำจุดเล็งข้างล่างนะครับเพื่อให้ เวลาเรา ประกบฝานะครับจะได้เล็งได้ตรงมากขึ้นนะครับแล้วก็ลบเส้นนี้ไม่ต้องการออกนะครับก็จะเป็นเส้นตัดนอกนะครับไอตัว เจาะรูห่วงนะครับแล้วก็บล็อกตัวผู้บล็อกตัวเมียนะครับให้คงเหลือแค่นี้นะครับก็จะเป็นตัวล็อกแกนเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ นี่นะครับก็จะเป็นตัวตัดทรงนะครับ2ตัวล็อกแกนนะครับขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นตัวบล็อกกดนะครับก็แค่นำสี่เหลี่ยมนะครับ สร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วก็ เอามาวางจัดเรียงแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับ ทำการยืดหดได้ตาม ความชอบใจนะครับตามความเหมาะสมนะครับเพื่อนๆครับ ให้ลบเส้นนี้ไม่ต้องการออกนะครับให้เหลือแค่เส้นบล็อกตัวผู้กับบล็อกตัวเมียนะครับ ก็ ลบออกนะครับนี่นะครับ ตัวล็อกก็ลบออกแล้วทีนี้ รูตรงกลางเป็นรูลมนะครับรูลมขั้นตอนต่อมาก็จะเป็นรูเล็งข้างล่างนะครับนี่นะครับรูเล็งข้างบนรูเล็งข้างล่างนะครับเพื่อจะเล็งเส้นนี้นะครับ เส้นล่างนี่นะครับแล้วก็เส้นบนนี้นะครับ ไอตัวรูลมของช่างด้วงก็จะเป็น3มิลขนาด3มิลก็เปลี่ยนค่านะครับเป็น3มิล โอเคครับเพื่อนๆครับ เสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆครับหวังว่าเพื่อนๆอาจจะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะครับ ด้วยวิธีการต่างๆเดี๋ยวช่างด้วงจะ พาเพื่อนๆมาดูคลิปถัดไปคลิปต่อไปนะครับ ว่ามี ลักษณะการทำงานประจำแบบไหน วิธีการเปิดบล็อกแบบไหนนะครับ ก็เมื่อเพื่อนๆดูช่างด้วงแล้วอาจจะดูว่าไม่ยากนะครับ แต่ว่า ขั้นตอนทุกขั้นตอนไม่ว่ากระบวนการไหนก็แล้วแต่นะครับ ก็จะต้องมีการใช้เวลาในการฝึกฝนนะครับ สร้างสม ประสบการณ์นะครับ เพื่อนๆครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ประสบความสำเร็จกับการ ฝึกเลี่ยมพระนะครับ เพื่อเป็นอาชีพหลักอาชีพเสริมของเพื่อนๆต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆดูคลิปจบแล้วมีสาระมีความรู้มีเกร็ดความรู้อะไรบางอย่างไหมครับ ก็ถ้าเกิดว่ามีนะครับ เพื่อนๆก็นำไปปรับใช้กันนะครับ นี่คือวิธีการทำงานของช่างด้วงประจำวันนะครับ โดยปกตินะครับ วิธีการออกแบบวิธีการจัดเรียงนะครับ ไฟล์ชิ้นงานนะครับ มีวิธีการออกแบบแล้วก็ขั้นตอนการทำงานแบบไหนนะครับ ในเรื่องของการออกแบบในระบบ เลเซอร์นะครับเพื่อนๆครับ ก็ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของช่างด้วงด้วยนะครับ เลี่ยมกรอบพระ by ด้วงมหาลาภไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ